เงียบๆก่อนจ้า เพราะว่าเดี๋ยวเราจะได้พูดคุยกับหนุ่มๆ เราจะได้ยินเสียงเขาชัดๆ เราก็ต้องเงียบก่อน เพราะว่าเดี๋ยวหนุ่มๆเนี่ยเขาจะมาร่วมพูดคุยกัน แล้วก็จะมีของมาประมูลด้วยนะคะ วันนี้ค่ะเสื้อจริงค่ะ มีของมาประมูลด้วยค่ะ วันนี้เสื้อที่หนุ่มๆใส่เนี่ยนะคะ ก็จะเห็นเลยค่ะว่าเป็นเสื้อนะคะเออน่ารักมากๆเลยค่ะ เราจะร่วมประมูลกัน ซึ่งเสื้อนี้เนี่ยจะเป็นรูปนะคะ สุนัขทรงเลี้ยงคุณเต้าหู้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีตุ๊กตานะคะเรซินมาร่วมประมูลด้วยนะคะ กับหนุ่มๆทุกคนเลยอ่ะวันนี้พอดีอย่างเป็นทางการค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ
สวัสดีครับ
อ่ะถามก่อนคำถามแรก รู้สึกยังไงบ้างที่วันนี้ได้มาเจอสาววายแบบอบอุ่นแบบนี้อ่ะตัวแทนมาสักคนหนึ่งสักคนหนึ่ง
ไว้ครับไว้
รู้รู้สึกดีใจครับที่มาทุกคนนะครับ
อ่าบางคนนะเขาขับรถ บางคนเขาขับรถมาจากอุบล มาเพื่อการนี้โดยเฉพาะนะคะ มาตั้งแต่เช้าเลยนะ มีใครมาจากต่างจังหวัดบ้างยกมือหน่อย นี่มาให้พรึบนะคะ
ว้าว
เพื่อนหนุ่มๆของเราทั้ง 7 คนวันนี้คุ้มค่า
คุ้มค่า คุ้มค่ากับการที่เราสามคนหนีเมียมาเที่ยวเลย
โอ๊ย โอ๊ยอย่างนี้ไปไม่ถูกเลย ไปไม่ถูกเลยอย่างนี้อ่ะขยับถอยหลังนิดนึงค่ะขยับถอยหลังนิดนึงอ่ะเพื่อให้ทุกคนเนี่ยนะคะ ได้เจอทุกคนอย่าง ที่เราจะได้พูดคุยอย่างเต็มที่เดี๋ยวเราจะดึงมาคุยทีละคนกันละกัน เลือกไม่ถูก เพราะว่าหล่อทุกคนงั้นเดี๋ยวพี่เลือกกันละกันนะ โอ้ยพี่ชอบนะขอคุยกับน้าก่อนอะน้าน้าเรียนเชิญเลยค่ะน้องน้าอ่า
อ๋อสวัสดี
พิธีกรก็รอมาตั้งแต่เช้าเหมือนกัน อ่ะอยู่ตรงกลางเลยค่ะอยู่ตรงกลางถามนิดนึงวันนี้เนี่ยมางานน้องหมาโดยส่วนตัวแล้วน้องนะเลี้ยงสุนัขพันธุ์อะไร
ปกติเลี้ยงหมาอยู่ที่บ้านสองตัวครับ
สองตัว
ใช่เป็นหมาข้างถนนนี่แหละฮะ
อืม จริงเหรอ
ใช่ฮะ ก็เป็นอารมณ์ประมาณว่าเราก็หมาหัวเน่าเหมือนกันก็เลย
โอ้ตาย นี่กลับมาหยอดแฟนคลับโดยเฉพาะว่างั้นเถอะนะ
ก็เลยสงสาร
อ่ะ แล้วเป็นยังไงมีแบบหมาชื่ออะไร
หมาชื่อเกาโถครับ มันเป็นภาษาจีน
ฮะ
ภาษาจีน
หมาจีน
ภาษาจีนเก่าเกาโกเนี่ยมันแปลว่าหมาเหมือนกัน
อ๋อ
จีนกลางใช่ป่ะไว้
จีนกลางโอ้ยตาย ถ้าจะถามเพื่อนขนาดนี้พี่ว่าอย่าชื่อนี้เลยดีกว่า
อีกตัวหนึ่งชื่อบุญหลงครับ
อ่า ก็คือหลงมาอยู่กับน้องนะอ่ะมีใครอยากหลงมาอยู่กับน้าไหมอ่าอ่าอ่าแล้วก็วันนี้เนี่ยนะคะ
หลงมาอยู่ด้วยกัน
น้องนะอ๋อแล้วมิกไม่มาเหรอ วันนี้มิกไม่มาอยู่กับแพตตี้ไปก่อน โอเค
ได้ครับ นี่เป็นพ่อบ้านใจกล้าเลยมาคนเดียว
อ่ะแล้ว เออนี่เขาเรียกว่ารุ่นใหญ่ใจต้องนิ่งเออเอาวันนี้ค่ะน้องน้าก็มีของมาประมูลด้วย
ครับผม
เดี๋ยวเราจะเริ่มประมูลเลยกันแล้วกันนะคะ นี่เลยอ่าตุ๊กตาเซรามิกนะคะ แล้วก็จะมีเสื้อตัวนี้เนี่ยแหละค่ะ เราจะมาร่วมประมูลกันนะคะ ซึ่งใครที่ประมูลได้เนี่ยจะได้เสื้อตัวนี้ถอดไปเลย พร้อมลายเซ็นแล้วก็ตุ๊กตานะคะ